คือคำถามต่อไปต่อไปต่อไปต่อ
และวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่น่ายินดีอีกวันหนึ่งนะคะ ของเหล่านักเรียนการบินพลเรือนนะคะ แล้วเราสองคนก็เดินทางมาที่โรงเรียนการบินพลเรือนที่จตุจักรกรุงเทพมหานครกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่เหล่านักเรียนในรุ่นนี้เขาจบการศึกษากันแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวสู่บันไดขั้นต่อไปในเส้นทางการบินนั่นก็คือการเป็นนักบินจริงๆค่ะ
หลักสำคัญประการหนึ่งที่นักบินจะต้องระลึกให้ไว้อยู่เสมอ การมีวินัย การสำนึกในความปลอดภัย และการมีคุณธรรม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำนวนนักเรียนการบินพาณิชย์เนี่ยค่ะที่ผลิตออกมาในแต่ละปีเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการในประเทศไทยเราหรือเปล่าคะ
วันนี้ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าความต้องการของนักบินในโลกเนี่ยปีหนึ่งก็ 20,000 กว่าคน แล้วก็ทั้งประเทศนี่เราได้1,000-2,000 คน ซึ่งยังไงก็ยังไม่พอ
ค่ะ
ตลาดยังมีความต้องการมาก
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยท่านคาดหวังอยากจะเห็นอะไรในแวดวงนักบินพาณิชย์บ้านเราอะคะ
ผมอยากเห็นเยาวชนไทยมีโอกาสได้เข้ามาสู่วิชาชีพนี้ให้มากขึ้น สามารถที่จะเข้ามาสู่ตลาดที่กำลังเปิดอย่างกว้างขวาง
ผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้โปรดกรุณาประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถในการบินกราบเรียนเชิญครับผม
หลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีเครื่องบินรุ่นที่ 68 นายยศวัฒน์ พิมุกมนัสกิจ
ได้เห็นว่าที่นักบินกว่า 50 ท่านในวันนี้รู้สึกยังไงคะ
ก็ปลาบปลื้มใจแทนเยาวชนคนไทยนะครับเพราะว่าอาชีพนักบินเป็นอาชีพในความฝันของเยาวชนทั้งหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราเห็นเด็กๆไทยเรามีศักยภาพมีความสามารถ เพราะการที่ขึ้นไปขับเครื่องบินลำใหญ่และต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้คนจำนวนมากเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้น ทุกคนก็คงจะได้ไต่ความฝันของตัวเองไปสู่ความสำเร็จ จากวันนี้ไป นักบินใหม่ทุกคนจะต้องนำความรู้ที่ได้ศึกษา และประสบการณ์ที่ได้ฝึกฝนมา ไปใช้ในการปฏิบัติงาน
จะเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
คุณแม่รู้สึกยังไงคะวันนี้ฝันของลูกชายเป็นจริงเต็มที่แล้ว
ในที่สุดเขาก็ ค้นพบสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ก็ดีใจกับเขาด้วย
ดีใจและภูมิใจที่ว่า ลูกก็ได้มีโอกาสแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีใจครับปลื้มใจมีเกียรติมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ
รู้สึกยังไง
ปีกนี้เป็นปีกที่เชิดชูเกียรติให้กับตัวเองและก็วงตระกูล บนปีกนี้มีเครื่องหมายของพระเจ้าอยู่หัวอยู่คือเครื่องหมายอุณาโลมถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของตัวผมเองและก็ครอบครัวครับ
ค่ะ แล้วชีวิตหลังจากวันนี้เราจะไม่ได้เป็นนักเรียนแล้ว
ครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยคาดหวังอะไรกับอนาคตตัวเองคะ
อนาคตของตัวเองครับก็คงจะบินให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานให้ดีที่สุด
ท่านคะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากที่เขาได้ติดปีกแล้วเนี่ย หลังจากวันนี้เขาคงไม่ได้เป็นนักเรียนการบินอีกต่อไปวันพรุ่งนี้เนี่ยอนาคตของนักเรียนเหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่เริ่มต้นชีวิตการทำงานที่เป็นจริงของเขา
อืม
หลายคนเนี่ยก็จะเข้าไปสู่สังกัดของตัวเองที่ต้นสังกัดเขาได้ส่งมา
แล้วฉันก็เดินไปตาม
หลังจากที่บรรดานักเรียนการบินนะคะได้จบการศึกษาได้ประดับปีกจบจากสถาบันการบินพลเรือนแล้วนะคะพวกเขาต่างก็แยกย้ายกลับไปยังสายการบินที่ตัวเองได้รับทุนมาค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะอีฟกับพี่ดาก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่การบินไทยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่นักเรียนการบินเขาได้รับการประดับปีกเต็มปีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อเดินทางมาถึงสายการบินเขาจะได้เป็นนักบินเลยหรือเปล่านะคะหรือว่าจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างหนทางการบินนี้จะยาวไกลอีกสักแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นักเรียนที่เขาจบการบินแล้วที่ติดปีกสองข้างเนี่ยตอนนี้เขาได้กลับมายังสายการบินต่างๆเรียบร้อยแล้วพอเขากลับมาที่สายการบินของตัวเองเนี่ยเขาจะต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ แต่ละสายการบินที่เวลากลับไปถึงสายการบินตัวเองแล้วเนี่ยเขาจะมีหลักสูตรของเขา
อืม อ๋อแตกต่างกันไป
นะฮะแตกต่างกันไป
ค่ะ
เพราะว่าของเราเป็นหลักสูตรที่ พิเศษนะฮะเราเรียกว่า
ค่ะ
Airline Transition Training เป็นการ ย้ายความรู้นะย้ายองค์ความรู้แล้วกัน
ค่ะ
จากเครื่องบินลำเล็กที่เขาฝึกบินได้แล้ว 250 ชั่วโมง
ค่ะ
มาเป็นนักบินพาณิชย์ต้องบินเครื่องยนต์เจ็ตใหญ่ขึ้น
อืม
มีเทคโนโลยีสูงขึ้น
ค่ะ
เครื่องบินมีความเร็วมากขึ้น
ค่ะ อ้อ
และอยู่ในสิ่งแวดล้อมต่างขึ้น
งั้นแสดงว่าการขับเครื่องบินได้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้เป็นนักบิน
ถูกต้อง
เหรอคะเขาจะต้องรู้อะไรเป็น
ถูกต้องเลยฮะ โอ้โห เรามีหลักสูตรของเรายาวนะ หลักสูตรภาคพื้นเนี่ย
ค่ะ
ภาคพื้น 2-3 เดือน ขึ้นอยู่กับจำนวนนักเรียน
ค่ะ
ในการเรียนวิชาภาคพื้นนี้นะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้นักบินได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเทคนิคของเครื่องบินโดยสาร ซึ่งแน่นอนค่ะ ต่างจากเครื่องบินลำเล็กที่เขาเคยฝึกที่สนามบินบ่อฝ้ายโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ กว่าจะเป็นนักบินได้นั้น พวกเขาจะต้องสั่งสมประสบการณ์ทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพนักบินระดับสากล และสามารถบินไกลไปต่างประเทศได้ค่ะ
และต้องสอบให้ผ่าน
โอ้
เพื่อเราจะเอาคะแนนสอบนั้นน่ะ ไปส่งให้กรมการขนส่งทางอากาศ เพื่อจะให้กรมการขนส่งทางอากาศเนี่ยออกใบอนุญาต
และนักบินแต่ละคนก็จะถูกเลือกให้แยกไปตามเครื่องบินแบบต่างๆนะคะ ซึ่งเครื่องบินของการบินไทยก็มีอยู่ประมาณ 8 แบบค่ะ นักบินแต่ละคนก็จะเรียนรู้เครื่องบินเพียงแบบเดียว นักบินคนไหนเรียนเครื่องบินแบบไหนก็จะต้องอยู่กับเครื่องบินแบบนั้น ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนแบบของเครื่องบินเป็นแบบอื่นนั้น ก็จะต้องมาเรียนวิชาภาคพื้นกันใหม่อีกรอบ เครื่องบินแต่ละแบบก็จะมีปุ่มและระบบการทำงานที่แตกต่างกันนะคะ และหลังจากที่เรียนวิชาภาคพื้นแล้ว ก็จะเข้าสู่การเรียน Flight Training หรือภาคปฏิบัติในเครื่องบินจำลอง หรือที่เรียกว่าห้อง Simulator ค่ะ
แล้วพวกที่เราเห็นที่ติดอยู่บนพวกนี้เราจะได้เห็นบนเครื่องบินจำลองหรือเปล่าคะ
เห็นเลย
เห็นเลยเหรอคะ
แล้วโดยเฉพาะเครื่องบินจำลองที่คุณจะไปเนี่ยนะเป็นเครื่องบินจำลองที่เป็นเครื่องบินแบบที่ใหม่ล่าสุด
เหรอคะ
ใหม่ล่าสุดของการบินไทย และเป็นเครื่องบินจำลองที่ เทคโนโลยีสูงสุดเลยที่เรามีเหมือนจริงมากอยู่ในเครื่องบินจำลอง
งั้นเราคงต้องไปพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะว่าเครื่องบินจำลองจะเป็นยังไงแล้วเขาจะฝึกกันยังไงนะคะ
ดีครับ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในส่วนของ simulator นะคะ
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆมากเลยค่ะ
ค่ะ